ที่เราจะไปนครปฐมกันวันนี้นะ จะไปทดลองเรื่องคันเร่งไฟฟ้าแบรนด์นี้เลย Dinobox ดูหน้าตาไปเลยเป็นไง ไม่รู้มองเป็นเหมือนแบบหน้าแมวอ่ะ คือเขามี 2 ตัวนะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่ ราคาไม่รู้จริงๆ เขาบอกของเขาดีมาลองดูหน่อย สไตล์เราใครอยากรู้อะไรก็อยากส่งมาให้ลองเหมือนที่เทอร์โบไฟฟ้าอะไรเงี้ยลองผิดลองถูกไม่รู้สไตล์เรานะ ดูกันเอาเอง ผมก็ไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีนะ ดูกันเอาเองครับเนี่ยหน้าตาเปิดกล่องมาแพ็กเกจก็หน้าตาดีนะหรูหราตัวแค่นี้เองเหรอ แต่นี่ผมไม่รู้ฟังก์ชันนะบอกก่อนนะไม่รู้เรื่องฟังก์ชันเลยแต่ต้องไปให้พี่เจ้าของแบรนด์เขาอธิบายอีกทีหนึ่งนะว่าทำอะไรได้บ้างนะแต่หน้าตาจริงๆคันเร่งไฟฟ้าไม่มีอะไรอยู่แล้วเพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่าเนี่ยมันมีสายไวเสียบตรงปลั๊กขาคันเร่งเหมือนกันเลยเหมือนกันทุกยี่ห้ออยู่แล้วเสียบของขาคันเร่งเดิมแล้วก็ tap สายขึ้นมาแค่นั้นเองชอบแต่ไม่รู้ว่าทำงานได้ดีหรือเปล่าใช้ฟังก์ชันได้ดีจริงหรือเปล่าเขาบอกว่าตัวคันเร่งไฟฟ้าเขาที่เราเอามาเลยนะที่เขาเสนอมาแล้วเราฟังแล้ว ในของพี่ดีจริงเหรอคือเขาบอกว่าจูนผ่านโทรศัพท์มือถือได้คือเห็นหน้าตาตัวเล็กๆเนี้ยไม่ต้องแบบไปจิ้มที่หน้าจอเลยโหลดแอปพลิเคชันมาใส่โทรศัพท์เราเนี่ยโหลดเสร็จปุ๊บเราสามารถเปิดฟังก์ชันเปลี่ยนตำแหน่งคันเร่งอะไรทุกอย่างได้ที่โทรศัพท์มือถือนะนี่แล้วดูกล่องใหญ่กล่องใหญ่นี่คือกล่องเล็กนะตัวเล็กตัวใหญ่ อ๋อ ตัวใหญ่หน้าตาก็ค่อนข้างจะดูดีนะเนี่ยแต่จริงไม่ได้ใหญ่นะไม่ได้ใหญ่เทอะทะนะดูในกล่องเขามีอะไรมามั่งหน้าตาดีอ่ะโอ้ยมีจอ มีที่ยึดจอได้อย่างงี้โอ้เขาก็ออกแบบมาดีว่ะ อ๋อมันเหมือนแบบว่าเดี๋ยวใส่ถูกป่าวะเนี่ยเดี๋ยวหักปะเนี่ยอ๋อนี่กดเข้าไปเลยนี่ล็อกแล้ว แล้วก็ติดตั้งบนคอนโซลได้คือมันไม่ได้มองแบบเกรดหน้าตาแบบบื้อๆหน่อยนะอันนี้ผมว่าดีไซน์เขาค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดนะแต่เรื่องฟังก์ชันและความสามารถของมันไม่รู้เหมือนกันว่าจะดีแค่ไหนเราต้องไปลองที่นครปฐมนะครับที่ของเจ้าของ Dinobox Dinobox แบรนด์นี้นะเขาว่าเขาของเขาดีมากเจ๋งมากมีฟังก์ชันการเปิด200 กว่าฟังก์ชันอ่ะมันเยอะมากแล้วมันปรับได้เยอะขนาดนั้นมันจะมีผลจริงๆหรือเปล่านะมันทำได้ดีจริงไหมถ้าไม่ดีนะจะ ก็ไม่ดี ครับตอนนี้มาถึงแล้วนะครับศูนย์บัญชาการใหญ่ Dinobox นะดูดิของโอ้เยอะแยะมากมายนะหลังผมนะมีตัวชุด Dinobox ตัวเล็กนะครับแล้วก็เป็นตัว Raptor นะครับ Raptor จะเป็นตัวใหญ่นะมีรุ่นมากมายนะมี BT 50แต่นี้ผมไม่รู้ละรหัส R11 R10 R9 ของมากมายเพื่อนๆได้เห็นแล้วนะที่ผมเปิดแพ็กเกจให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไงไหนๆมาถึงแล้วก่อนที่เราจะไปทดลองสไตล์ Midnight Garage นะครับวันนี้ผมก็จะไม่ทดลองเองไม่ขับเองอีกแล้วถ้าผมขับเองทดลองเองเพื่อนๆไม่อยากดูหรอกสิ่งที่เพื่อนๆอยากดูคืออย่างนี้นะครับน้องแนทกลับมาอีกแล้วกลับมาอีกครั้งนะน้องแนทสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับตามคำเรียกร้องนะขอให้มีน้องแนทอีกขอให้น้องแนทมาอีกไงจัดให้ตามคำเรียกร้องนะครับเป็นไงวันนี้สวยใสเหมือนเดิมแต่วันนี้จะไม่ทดลองแบบง่ายๆครับคราวที่แล้วมันง่ายเกินไปคือจะทีละขั้นตอนเลยแต่ก่อนอื่นจะไปอธิบายก่อนดีกว่านะครับว่ากล่อง Dinobox เนี่ยทำอะไรได้บ้างมีฟังก์ชันพิเศษมากมายนะสามารถเปิดแอปพลิเคชันในโทรศัพท์และจูนกล่องคันเร่งไฟฟ้าได้เลยได้ยังไงไปดูที่รถดีกว่านะครับไป รถที่จะใช้ทดลองในวันนี้นะครับ เจ้า Toyota Fortuner นะ คันนี้เป็น Fortuner เครื่อง 3,000 ขับ 4 Full Time นะครับ เป็นขับ 4 ตลอดเวลาเลย ในการใช้งานอาจจะแบบว่าหนืดแล้วอืดก็เป็นไปได้ เพราะว่ารถขับเคลื่อน 4 ล้อ ด้วยน้ำหนักตัวรถเองเนี่ย Fortuner เป็นรถที่ค่อนข้างคันใหญ่เนี่ยเพื่อนๆดูสิ ก่อนที่จะให้น้องแนทไปทดลองสไตล์ Midnight Garage นะ เรามาให้เพื่อนๆดูเจ้าคันเร่งไฟฟ้า Dinobox ก่อนดีกว่าครับ อันนี้เป็นตัว Raptor นะครับ นี่ Raptor ผมไปอธิบายให้เพื่อนๆดูดีกว่านะครับว่าคันเร่งไฟฟ้าเจ้า Raptor เนี่ยมันมีข้อดียังไงเจ๋งมากเลย เมื่อกี้พี่เขาอธิบายให้ฟังแล้วไปดูก่อนอื่นให้เพื่อนๆดูก่อนดีกว่าว่าไอ้คันนี้ Fortuner คันนี้ไม่ใช่รถเดิมนะ มันไม่ได้แบบเดิมๆโรงงานเลยนะครับ มีเครื่องยนต์นี่เครื่องยนต์ก็เขามีการ modify มาแล้วนะมีเทอร์โบ F55 เทอร์โบ F55 มีหัวฉีดมีอะไรละ คือรถอ่ะต้องใช้ให้มีกำลังประมาณหนึ่งไปดู Dino Box ดีกว่านะครับว่าทำงานยังไงบ้าง ตัวกล่อง Dino Box เพื่อนๆเห็นแล้วนะครับ ที่ผมเปิดให้เพื่อนๆได้ดูนะ แต่อันนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วคือติดตั้งกับรถเจ้าของ Dino Box นะครับสวยงามสวยงาม ก่อนอื่นที่จะทำอะไรทั้งหมดทั้งหมดทั้งปวงคือเราต้องโหลดแอปพลิเคชันนะเข้า Play Store เลยนี่ของ Android นะเข้า Play Store เลย Search Dino Box เนี่ยแล้วก็มีหน้าเลยภาษาไทยกดเข้าเลย Raptor Install จุดเด่นที่ผมสนใจเขาบอกว่าของเขาเจ๋ง ผมก็เลยถ้าเจ๋งพี่เอามาให้เราทดสอบให้เราได้ลองดูเสนอให้เพื่อนๆได้ดูได้ไหม พอเขาบอกมาว่าจูนผ่านโทรศัพท์มือถือได้ พอแค่พูดแค่นี้ปิ๊งเลยแล้วปิ๊งไม่พอปิ๊งน้องแนทลากน้องแนทมาทรมานอีกแล้วเฮ้ยเราเสร็จแล้วเร็วมาก เราเข้าแล้วนี่ Bluetooth Connect เราต้องเปิดบลูทูธเราเปิดบลูทูธเจอ Dino Box ไม่ต้องไปกด Connect นะ คือข้อดีนะอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือถ้าเราไป Connect ปุ๊บแล้วเครื่องเสียงที่เรา Connect อยู่เนี่ยมันจะหลุดแต่ Dino Box ไม่จำเป็นต้อง Connect นะ คือถ้าขึ้นว่าหา Dino Box เจอก็จบแล้ว เข้ามาถึงจะมีรหัสตั้งก่อนนะครับ รหัสล็อกในแต่ละเครื่องนะ ไม่สามารถจูนกันมั่วซั่วได้อีกไม่ใช่ว่ารถจอดอยู่ข้างๆ แล้วเรากดจูนกันมั่วซั่วได้นะ ใส่รหัสไปเลย อันนี้คือพี่เขาบอกมารหัสเป็น 94 ตัว 99 เราเข้าแอปมานะครับเนี่ยแอปมีฟังก์ชันภาษาไทยง่ายๆนะแอปแรกนะครับแอป Fast พอเราเข้ามาถึงเราจะกด off ก่อนกด on อีกทีหน้าจอจะเปลี่ยนเป็นตัว F F คือฟังก์ชัน Fast นะครับ Fast ก็แสดงว่าพร้อมสำหรับจูนหน้านี้นะคือความเร็วของคันเร่งนะครับอันนี้คันเร่งยังไม่เร็วนะ มันเป็นจูนแบบ real time คันเร่งพอผมขยับคันเร่ง ดูดิ คันเร่งผมอยู่กับที่นะ เสียงเครื่องเปลี่ยนเลยนะรอบมันเร่งขึ้นโดยที่ขาผมไม่ขยับขึ้นนะเป็นแบบ real time ดูดิเพื่อนๆดู มี 255 นะครับเลเวลมีตั้งแต่0ถึง255 นะผมลอง maximum เลยเดี๋ยว เร็วไป เร็วเกินเร็วเกิน มีระบบนี่อีกฟังก์ชันเสียงเวลาเดินหอบไหนลองดิรถเดินหอบได้ไหมอันนี้คือจังหวะของเสียงนะอันนี้ตืดตืดตืดเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ยินแต่เสียงมันเปลี่ยนเร่งความเร็วทิ้งช่วง เอ้ยเฟี้ยวรอเสียงดังๆเลย มันสามารถปรับ โอ้ถ้าอยากซิ่งไม่ต้องทำอะไรเลยปลายนิ้วสัมผัสผ่านแอปพลิเคชันเดินหอบได้นี่เป็นไงเฟี้ยวนะ โอ้
อันนี้ไม่ได้เหยียบเลยใช่ไหม
ไม่ได้เหยียบ ไม่ได้เหยียบรถเดินหอบเองได้ มีระบบอีกอันหนึ่งนะ anti slip อันนี้ดีนะสำหรับญาติพี่น้องเพื่อนผู้หญิงหรือว่าคนที่ขับรถไม่ค่อยจะแข็งนะหรือว่าขับรถเจอทางน้ำทางอันตรายเราสามารถปรับได้นะการลื่นการรถลื่นเท่าไหร่ได้เหยียบคันเร่งแล้วมันจะหนืดเลยรอบเครื่องก็จะขึ้นช้าไปเลย รถมันอืดแบบ คันเร่งอืดแบบอืดอืดจัดเลยอะ ใช้คันเร่งเยอะมากมีโหมด eco ประหยัดก็คงไม่มีอะไรมากนะ eco เราก็ไม่ได้สนใจที่ทีเด็ดนะครับสำหรับคันนี้นะครับคันนี้มีโหมดไอรถ Fortuner คันนี้ที่เพื่อนๆเห็นแล้วนะมีตัวเทอร์โบ F55 มีหัวฉีดควันจะดำคันนี้ โหมดควันดำมีปิดควันรถซิ่งสายกระบะรถซิ่งมันสามารถปิดควันได้เลยนี่ตอนนี้ผมยังไม่ปิดดูควันหลังรถ เป็นไงเข้าด่านเฮ้ยเจิมรวดเจิมรวดคว้าโทรศัพท์มาเลยปึ๊บลูดไปเลย ดูคันเร่งผม ไม่มีควันให้รวดเหยียบเลย ตามรอบเครื่องรอบเครื่องขึ้นไป 4,000 รอบแต่ควันไม่มีโดนจับไหมไม่เสียตังค์โคตรเฟี้ยวแล้วก็มีล็อกรอบล็อกรอบอันนี้ข้อนี้อันนี้ดีดีดีเราเปิดโหมด on เลยโหมด on ไปเลยปั๊บโหมด L มันจะปรับเป็นหน้าเป็น L แล้ว ปรับเป็น L ปุ๊บสามารถล็อกรอบได้เหยียบคันเร่งไม่ได้ ล็อกรอบกันดงกันเด็กอะไรได้นะอ่ะเราให้เพื่อนยืมรถเราเปิดรอบให้เพื่อนหน่อยเพื่อนยืมรถใช่ไหมรถเราโมเต็มอ่ะเราเปิดรอบให้แค่นี้ผมเหยียบคันเร่งสุดแล้วนะ 2,000 รอบเปิดให้เพื่อนหน่อยเปิดให้เพื่อนหน่อย 3,000 รอบเปิดอีก 3,500 อยากยืมรถเหรอเพื่อนเอาไปเลยล็อกรอบไปแล้วจะขี่ไงขี่ไปเลยรถเราโมเต็มเราก็ไม่กลัวพังขับไปสิอ่ะโคตรเจ๋งนะเพื่อนอาจจะบอกเฮ้ยทำไมรถมึงไม่แรงเลยวะทำตั้งเยอะเออไม่ต้องแรงหรอกแต่มึงจะทำรถกูพังนี่อีกโหมดหนึ่งโหมดสุดท้ายที่เขามีนะนี่โหมด RPM ล็อกนะเนี่ยเร่งรอบเครื่องยนต์ได้เลยรถพ่วงแบตเราไม่ต้องมายืนเหยียบคันเร่งให้นะเพื่อให้รอบเครื่องมันสูงขึ้นหรือว่าลดเครื่องเสียงนะครับเวลาจอดสตาร์ทไว้เพื่อเร่งเพื่อไดชาร์จให้ไดชาร์จทำงานนะ นี่ เราปรับเลย เนี่ยผมลงให้ดูเลยปรับโหมด on รถเร่งเครื่องเองไปดูเครื่องว่าเครื่องเร่งเอง ผมอยู่นี่นะแต่เครื่องเร่งเองเบาเบาเบาเสียงก่อนเสียงดังเสียงดัง เป็นไงปลายนิ้วสัมผัสบ้าบอเดี๋ยวนี้มันไปขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย ปรับนิ้วปลายนิ้ว เฮ้ย ขนาดนี้เลยเหรอคันเร่งไฟฟ้า นี่ครับพาน้องแนทมา test สไตล์ Midnight Garage นะวันนี้ไม่ได้ขับธรรมดาน้องแนทรู้แล้วนะไม่ได้ขับธรรมดา
ค่ะ
นี่ในการขับรอบนี้คือ ดูเจ็ตสกีลำนี้ใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่ไหม
ใหญ่ค่ะเจ็ตสกี
ใหญ่ ใหญ่จริงๆตัวเล็กๆทำไมใหญ่ไม่หมายถึงเจ็ตสกีทดสอบคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยคือในการเหยียบคันเร่งเนี่ยรถมันไม่ไปคันนี้บอกแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นแล้วนะรถมีการ modify เครื่องยนต์มาพอสมควรแต่ถ้าเราลากของที่หนักขึ้นแบกน้ำหนักเยอะขึ้นเนี่ยมันจะขับไปไหมขับไหวหรือเปล่าก็ต้องลองดูนะครับให้น้องใหญ่เอ้ยน้องแนท <laughs> คือให้น้องแนททดสอบโดยการขับลากเจ็ตสกีน้องแนทบอกไม่เคยขับไม่เคยขับเลยเนาะ
ไม่เคยขับลากของเลยนะคะ
ไม่เคยเลยเนี่ยทางตรงยาวๆไม่ยากอย่าเลี้ยวลงข้างทางแล้วกันเพราะว่าถ้าลงไปพี่ก็ไม่มีปัญญาใช้เขาโอเคไปให้น้องแนทลองขับดู เปิดแอปก่อนเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานี่น้องแนท เข้าหน้า fast หน้า fast คือการปรับคันเร่งนะ
อ่าฮะ
เราเปิด on คันเร่งเลยน้องแนทเราเหยียบคันเร่งค้างไว้เบาๆ นี่เหยียบคันเร่งอยู่กับที่ปะ
หนูเหยียบเท่าเดิมนะคะ
เป็นไงเนี่ยเป็นการจูนแบบ real time นี่หนูเหยียบเขาเดิมเลยจากแอปเลยในมือถือเลยนี่หนูเหยียบคันเร่งไว้
อันนี้คือ จูนจากแอป ไม่หนูแตะไว้หน่อยเดียว
นี่แต่ไว้หน่อยเดียวแต่คันเร่งไฟฟ้าสามารถช่วยได้นะปกติ
โอเค
อ
เสียงเหมือน
๋อแต่จริงๆอ่ะพี่ก็ไม่ชอบแอปพลิเคชันนี้พี่อยากจะเอื้อมอย่างเงี้ยอยากจะเอื้อมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
หนูว่าแบบนี้สะดวกกว่านะคะ
หรอคะ
ใช่ค่ะ
เกียร์ดีไปลองลากดิค่อยๆลากไปเป็นไง
หนักนะคะ มันทวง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 
หนักวะ ถ่วงๆเหรอเดี๋ยวพี่ลองปรับคันเร่งให้ดูไหม คันเร่งเท่าเดิมไปเลย
เท่าเดิมค่ะเราจะไม่ลงข้างทางกันนะคะ
ไม่ลงค่ะหนูก็ขับตรงๆสิคะ ขับตรงๆ
<laughs> เราไม่มีตังค์จ่ายค่าเจ็ตนะคะ ได้ค่ะ
ได้เลยนะสบายใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวพี่ลองปรับเบาลง
ได้
เป็นไงคันเร่งหนักปะ หนักเลยไหม
หนักค่ะ
แสดงว่าคันเร่งไฟฟ้าเห็นผลแต่ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่เพราะรถมันไม่หนักมากใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ให้น้องแนทลองเบาๆก่อนเบาๆค่อยๆค่อยๆเบาๆค่อยๆจอด แต่หนูว่าเบารถ10 ล้อมา
ไปกันเลยค่ะเราจะไม่ลงข้างทางแล้วก็จะไม่เอา10
ไปเลยแนท
ล้อนะคะ
ไม่เอา10 ล้อ10 ล้ออยู่แค่นี้แค่เอื้อมลองเหยียบอีกนิดนึง เป็นไงเบาไหมพุ่งปะ
พุ่งค่ะ
พุ่งถึงหน้าเอ้ยพุ่งไปข้างหน้าไหม
พุ่งไปข้างหน้าค่ะ
ไม่ได้พุ่งถึงหน้า
ไม่ได้พุ่งถึงหน้าค่ะ
เยี่ยมใช้คำ เป็นไงรอบแรกลากเจ็ตสกีเป็นไง
ก็สบายสบายนะคะเพราะใช่
สบายเหรอลากได้
ลากได้ลากได้ค่ะ
ลากได้คือถ้าเราต้องไปเที่ยวจังหวัดแล้วแนทลากเจ็ตสกีก็ขับได้
ขับได้ถ้า
แต่ต้องมีคันเร่ง
ใช่ค่ะ
แล้วเจ็ตสกีมันเบาไปเล็กไปเดี๋ยวรอบนี้นะไม่เจ็ตสกีแล้วนะนี่ดูใหญ่กว่าเดิมเยอะ
ใหญ่กว่าเดิมใช่ไหม วันนี้เรา
ดู อันนี้เขาเรียกเรืออะไรเรือเจ็ดเรือยอชต์อันนี้เขาเรียกเจ็ดเรือยอชต์
เจ็ดเรือยอชต์
ใช่ครับ <laughs> เรือยอชต์
หรอใช่หรอ
ไม่รู้จริงอ่ะ
ฮะ อะไรคะ
โอเคโอเคเขาเรียกว่าเรืออะไรนะน้องแนทเจ็ดเรือยอชต์
เจ็ดเรือยอชต์
เจ็ดเรือยอชต์ เป็นไงรอบนี้7เรือยอชต์
ใหญ่มาก
น้องแนทรู้ได้ไงเนี่ยอ๋อไม่ถึงเรือไม่ถึงเรือโอ้โหใจคอไม่ดีเลยเรือไซส์ขนาดนี้นะ25
หมายถึงเรือ
ฟุตนะครับน้ำหนักประมาณ3ตัน3ตันน้องแนทลองลากซิว่าจะเหยียบไปไหมรถคันเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมคันเร่งไฟฟ้าเดี๋ยวพี่อาจจะปรับโหมดให้มันแรงขึ้นอีกไปลองดูให้น้องแนทลองขับเจ้า Fortuner ลากเรือ3ตันโดยมีคันเร่งไฟฟ้า
โอเค
Dinobox นะครับ ไป
ไปค่ะ ไปแล้วนะคะ
โอเคไปน้องแนทเดี๋ยวพี่จะลองไม่เปิดคันเร่งก่อนนะน้องแนทลองขับใช้คันเร่งเบาๆเลย
โอเค โอเค
ขับไปเรื่อยๆก่อนอ่ะเลยวัวไปหน่อยเราต้องหนีวัวไปเหยียบเป็นไง หนักวะ อุ้ยหน้าหนักเลยอะหนักไหมขาหนักเลยไหม
นะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปโดยยังไม่เปิดคันเร่งไฟฟ้านะเปิดแค่คืออันนี้จริงๆ
โอเค
step ประมาณนี้44ระดับอาจจะยังไม่รู้สึกอะไรหนักเลยเนาะ
หนักกว่าจะเยอะเยอะเลยค่ะ
เยอะเลยเหรอหนักไหม
นะคะ
เดี๋ยวพี่ลองช่วยคันเร่งไฟฟ้าดีกว่าค่อยๆปรับ
ไป
step เป็นไง ดีขึ้นนะ
ดีขึ้นค่ะ
เอาไปอีก
โอ้ย
เอาไปอีกเป็นไง บอกว่า
เบามากค่ะเพราะได้แต่นิดเดียวเองนะ
นิดเดียวเองใช่ไหม
ใช่
อ่ะงั้นพี่ลดหน่อย ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นเยอะ
เนี่ยไปแล้วไปอีกไปเลย
ได้ค่ะ
เอว ง่ายๆ
สนุกอะ
สนุกสนุกถ้าวิ่งไกลๆเราวิ่งไกลๆเลย
ได้ค่ะวิ่งไป ถ้ามีก็คือโอเคเลยนะคะก็คือไกลๆ
แต่ถ้าสมมติไม่มีคันเร่งแล้วเหนื่อยๆอย่างเงี้ยเราขับยังไง
เหนื่อยค่ะไม่ขาค่ะ
เมื่อยขาไหม เมื่อยขานะเพราะเราต้องเหยียบเยอะ
น่องน่าจะใหญ่นะคะ
น่องน่าจะใหญ่เพราะน้องแนทน่องเล็กด้วย น้ำหนักตอนแรกนะครับน้องแนทบอกว่าขับได้สบายเรือไม่หนักเราเลยมีตัวช่วย option เสริมนะครับสำหรับทำให้เรือหนักขึ้นนี่ option เสริมเป็นไง หนักหนักทุกคนหนักทุกคนเดี๋ยวเราต้องพาน้องๆนั่งเรือแล้วเราจะขึ้นไปด้วยทำให้เรือหนักขึ้นแล้วดูซิว่าคันเร่ง Dinobox เนี่ยจะลากไปได้ไหมแต่เนี้ยจริงๆอ่ะคือไม่เกี่ยวกับแนทไม่เกี่ยวกับใครแล้วเกี่ยวกับผมเองล้วนๆเลยเฮ้ยแต่จริงๆเราไม่รู้เดี๋ยวว่าน้ำหนักน้องเขาเท่าไหร่ลองยกดูก่อนไหมโพสเอาอีกแล้วเนี่ยพออย่างเงี้ยกูก็ไม่ชอบอ่ะไหนลองไหนพี่ลองดูซิหุยเฮ้ยไหวอ่ะน้องขึ้นก่อนคนแรกอุ้มได้ทั้งวันโอ้ยถ่ายคลิปไม่ไหวปวดหลัง <laughs> หนัก
หนักนะหนักนะ
หนักอุ้ยไม่หนัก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 โอเคค่ะคนที่สามนะครับคนที่สามเนี่ยพี่ลองยกซิโอ้โห เฮ้ยน้ำหนักได้นะน้ำหนักได้
เฮฟวี่เวท
ถ่ายซิว่าผมจะยกไหวไหมเดี๋ยวพี่
ใครๆก็ไหวทางนั้นนะ
โอ้ยใครๆก็ไหวเดี๋ยวไป
เอาท่าไหนท่าไหน
กลัวอ่อนไม่ได้หรอกคลิปเนี้ยโอ้โหอันนี้หลังแอนเหมือนกัน ขับไปเลยแนท เดี๋ยวขับไปเลยนะ
ขับไปคนเดียว
อ้าวทำไมต้องนั่งไปด้วยล่ะแนทก็ขับไปสิไม่ใช่น้ำหนักมันไม่ได้
อ๋อก็เลยต้องไปช่วยถ่วงน้ำหนัก
เออ ขับไปเถอะ
ได้เดี๋ยวเอาลงข้างทางให้หมดเลยเดี๋ยวลงข้างทางให้หมดเลย
อย่า ไป ขึ้นเรือกันแล้ว
นี่แหละค่ะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆก็ต้องสตรองนะคะ เราต้องทำได้ทุกอย่าง
ตอนนี้มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงแนทขับรถพาพี่มานั่งเที่ยวทะเลเหรอเขาเรียกว่าอะไรนะบึงเหรอบึงเหรอมาเที่ยวบึงน้องแนทขับพามานะครับนั่งบนเรือมาน้องแนทเป็นคนขับรถและมีน้องๆขวัญใจวัยรุ่นมากเลยนะ
บึงบึง ใช่ค่ะ ข้างๆพี่ยศ
จริงๆแนทอ่ะแนทไม่ต้องมานั่งข้างๆพี่ก็ได้แนทไปไหนก็ไปแนทไปนั่งในรถก็ได้
ได้ค่ะ
ไม่ได้แต่จริงๆคืออันเนี้ยวันนี้พาให้น้องแนทมาทดสอบคันเร่งไฟฟ้า Dinobox นะคราวที่แล้วได้ทดสอบไปแล้วแต่วันนี้ทดสอบโดยการลากเรือขับเรือเป็นยังไงบ้าง
ไม่ได้หนักเหมือนที่คิดค่ะ
ไม่หนักใช่ไหมคือเราเหยียบคันเร่งมันก็ไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งที่มีน้องๆที่หนักอกหนักใจ
ของพี่ยศ
ของพี่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกเราไม่เปิดคันเร่งไฟฟ้าเลย
โอเค
ขับยังไง
อืดมากค่ะ
คือเราเมื่อยเหยียบคันเร่งไม่ลง
เมื่อย เหยียบคันเร่งเยอะแต่ว่ามันแบบรถไม่ค่อยไป
รถไม่ไป พอพี่เปิดฟังก์ชันคันเร่งไฟฟ้าให้ใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็สบายขึ้นเยอะค่ะ
ขับได้เลย
ขับได้
ไม่เหนื่อยเลยใช่ไหม
ไม่เหนื่อยไม่ปวดน่อง
เพราะว่าพี่นั่งมาพี่ก็สบาย
สบายกายสบายใจโอเค
EP นี้ก็มีความสุขที่สุดอะจริงๆแล้วอะมีความสุขมากๆเลยนะ
ใช่ไหม ความสุขของพี่ยศ
จริงๆไม่ได้ชอบอย่างนี้
อย่าสาบานนะฝนตกอยู่นะเอออย่าสาบาน
ฝนตกด้วยฝน
ค่ะ
ฝากคันเร่งไฟฟ้า Dinobox ด้วยฝากติดตาม Midnight Garage Channel ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เยอะๆนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี SPP View นะครับเจอกัน EP หน้าครับผมไปแล้วต้องใช้เวลาอีกนานอยู่กับน้องๆนะน้องแนทวันนี้พี่อาจจะไม่กลับเดี๋ยวหนูกลับเอง
รอบที่แล้วคือให้หนูอยู่นู่นอยู่ด้วยแต่รอบนี้ให้หนูกลับเองคนเดียว
คือ อยู่ด้วยอยู่ด้วย เรื่องของหนูหนูจะกลับไงเรื่องของหนู
อ๋อ
พี่ไม่กลับ
โอเค
แต่พวกหนูก็ไม่กลับนะอยู่ด้วยกันโอเคไปเจอกันครับ EP หน้าครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย บึ้ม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 อุ้ย